วันนี้ผมมาแนะนำบอนสีของรังบอนคอนหวันนะครับ เป็น ไม้ ที่จดทะเบียนบอนสีกับ สมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยนะครับ คือต้นนี้ครับ บอนสีต้นนี้นะครับเป็น บอนสีที่รังบอนคอนหวันได้จดทะเบียนกับ สมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยนะครับ เมื่อปี 2565 นะครับ จดทะเบียนในชื่อพุทธสิริมณีนะครับ เป็นบอนด่าง นะครับ ดูจากอัตลักษณ์แล้วก็พอจะเดาออกไหมครับรวมถึงชื่อด้วยว่าใครเป็นผู้ผสม มีมณีด้วยนะครับ ทรงนี้ครับก็ผู้ผสมนะครับก็คืออาจารย์ ปอนะครับ อาจารย์ปอ จิรวัฒน์แซ่อึ้งนะครับ เจ้าของสวนมณีมน ผู้ ประดิษฐ์ประดอยบอนสีด่างสวยงามมากมายนะครับ แล้วก็บอนที่ยังดังของสวนมณีมนก็คือเมืองเกาะเกร็ด แน่นอนครับต้นนี้เขาเป็นลูกของ เมืองเกาะเกร็ดนะครับผสมกับลูกไม้ พ่อเขาเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ด่าง ผมได้มี โอกาส ครอบครองนะครับบอนสีต้นนี้ แล้วก็ได้สอบถามไปยัง อาจารย์ปอนะครับว่า บอนสีต้นนี้มีชื่อหรือยังนะครับ มีใครนำไปจดชื่อ หรือเป็นชื่ออื่นๆที่อาจารย์ได้ตั้งไว้หรือยังนะครับ ผลสรุปก็คือยังไม่มีนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตอาจารย์ปอ จดทะเบียนนะครับ ใน ชื่อพุทธสิริมณีนะครับ ขอมีมณีเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับอาจารย์นะครับ ใน เอกสารจดทะเบียนนะครับผู้ผสมก็คืออาจารย์ปอแหละครับ แต่ผู้ถือสิทธิ์ก็คือ ผมเองนะครับ เป็นบอนสีของรังบอนคอนหวันนะครับ ลักษณะด่างก็จะคล้ายๆเมืองเกาะเกร็ด แต่ว่ารูปทรงใบนี่จะไม่ใช่นะครับก็จะออกเรียวๆกว่า ก้านดำนะครับ ไม่มีหู สะดือแดง คล้ายๆเมืองเกาะเกร็ดนะครับ เม็ดก็จะเป็นสีแดงเข้ม มีเม็ดชมพูด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำจำนวนไว้ ก็คือผมจะรอดอก ของแม่ชุดนี้ก่อนนะครับ ลักษณะรูปทรงก็จะ ต้นนี้ไม่ใช่ต้นแม่นะครับ ต้นแม่นี่ยุบหัวไปยังไม่ฟื้นเลย เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันนะครับ นี่คือพุทธสิริมณี บอนสีจดทะเบียนของรังบอนคอนหวันนะครับ ใบด่าง ชัดๆสวยๆเลยครับ มีด่างสีมิ้นท์ด้วยนะครับ มีด่างขาวด่างเขียวด่างมิ้นท์ นี่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามรังบอนคอนหวันไว้นะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบผลงานฝีมือของอาจารย์ปอ ก็ต้องไม่พลาดสะสม บอนสีพุทธสิริมณีต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีจำนวนแล้วผมจะออกมา แบ่งปัน ให้กับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ บอนสีด่าง ต้นนี้ถือว่าเป็นสายของอาจารย์ปอ สวนมณีมนครับ แต่ว่า ถือสิทธิ์โดยรังบอนคอนหวันนะครับ เราก็มาดู บอน ที่เตรียมไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับของรังบอนคอนหวัน ต้นนี้นี่ก็เก๋ไก๋สไลเดอร์เลยทีเดียว เป็นแดง มี ป้ายเขียว กระจายกระจายอยู่เปรอะๆนะครับ ต้นนี้นี่ ตอนนี้เป็นนางเอกของ รังบอนคอนหวันอยู่นะครับ ต้นนี้นี่เป็นลูกผสมขึ้นมาใหม่นะครับ ยังไม่มีชื่อ เดี๋ยวรอโตเต็มที่นะครับ ก็ จะยื่นขอทำการจดชื่อ ของรังบอนคอนหวันเพิ่มเติมอีกนะครับ เพราะว่า ตอนนี้รังบอนคอนหวัน โอ้ใบนี้ขาด <laughs> มีบอนสีลูกไม้ผสมใหม่ ออกมาเยอะนะครับ อาจจะมีหน้าตา แปลกตาไปบ้างซ้ำไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอชมกันว่า บอนต้นไหน ที่จะมี อัตลักษณ์เฉพาะของตัวเองสวยๆ เราก็จะ ทำการขยายจำนวน เช็คความนิ่งนะครับ แล้วก็จะไปขอจดชื่อกับทะเบียนบอนสี กับสมาคม จดชื่อ กับสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยนะครับ ต้นนี้มีปลาคาร์ฟนะครับ โอ้โหใบแดงเข้มมาก เห็นในกล้องนี่ออกค้ำๆแต่ว่า แดงเข้มมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปกลางแดดดู เข้มสุดๆเลยครับเข้มข้น สวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ เป็นปลาคาร์ฟ ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันนะครับ เพจรังบอนคอนหวัน แล้วก็ TikTok รังบอนคอนหวันนะครับ ทุกช่องทางแพลตฟอร์มโซเชียลเลยนะครับ ลองแวะชมสักนิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมจะมีบอนสี เอามาไลฟ์หรือลงจำหน่าย เพื่อแบ่งปัน ผู้ที่รักบอนสีด้วยกันนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ